รถดีนาทีทองกับแก้วยูสคาร์นะครับ วันนี้เอา D-Max Highlander X Series นะ X Series เป็นตัวพิเศษปี 2011 มาจัดโปรให้ครับ คันนี้นะครับ ให้ราคาอยู่ที่ปกติ 239,000 บาทนะครับ แต่ในโปรนี้ 29,000 บาท ฟรีต่อภาษีฟรีโอนให้ด้วย ตัวรถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมีเล่มพร้อมโอนนะครับสีสันด้านนอกนะครับ เกือบ 100%เลย รถปี 2011.11 นะครับ ป้ายหน้า 1132 ไม่มีชนนะครับ ป้ายไม่ยับ ตัวรถก็มีความเก่าคลาสสิก แต่มีความสะอาดความ clean clean จากการบิ้วของผมนะฮะ ล้อจะเป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับ D-Max ข้อดีบอกก่อนเลยนะ พวกผู้รับเหมากลุ่มผู้รับเหมาซื้อให้ใช้ให้ลูกน้องใช้ในไซต์งาน หรือว่าคนมีอายุคนกลางคนจะซื้อไปต่างจังหวัดให้คุณพ่อคุณแม่ใช้วิ่งไปนาขนข้าวสารขนนู่นขนนี่ขนปุ๋ยเนี่ยจับแล้วครับ เพราะรถทุกวันนี้ป้ายแดงแคปล่อไป 800,000 กว่าแล้วตัวท็อปล่อไป 900,000 4ประตูตัว low 800,000 กว่า ตัวท็อปล่อไปล้านกว่าบาทละคันนี้ 29,000 บาท ยังสวยยังเลอค่าอยู่นะครับ คันนี้ในงบนี้ราคานี้นะ 29,000 ผมโอนให้ต่อภาษีให้นะครับ คุ้มมาก ไม่อยากให้พลาดไปมาก่อนได้ก่อนนะครับ โปรนี้นะครับทำให้ดีๆเลย ร้านชื่อแก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลอง7อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ช่องทางติดต่อกดที่รูปโปรไฟล์ด้านขวามือผมปักลูกศรให้แล้วนะครับ แล้วก็ข้อมูลการติดต่อด้านบนเห็นไหมฮะ heading นะใส่ให้แล้วฮะก็กดเลขตามนั้นเลยก็คุยกันได้นะครับ ภายในสวยทำ car spa ให้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจะมาดูตัวจริงครับมุมล่างซ้ายผมปักหมุดสีเขียวไว้แล้วจะกลายเป็นปักแล้วจะกลายเป็นแผนที่นำทางมาที่ร้านนะครับก็ทำ car spa ให้สะอาด การันตีให้ครับ ไม่มีตัดต่อสวมชากจนหนักพลิกคว่ำจมน้ำให้มาดูรถร้านผมเรื่องนี้ตัดทิ้งไปเลย พาช่างมาดูได้ ในช่องมี 3,500 กว่าคลิปแล้วนะครับ ที่เราทำขึ้นมา และเราส่งมาแล้วทั่วประเทศครับ ไปไหนไม่จบมาหาผมนะฮะคันนี้ก็จะเป็นรถเดิมนะครับ รถเดิมท่อเดิมเงียบเลยนะครับ X Series นะครับเป็นรถสวยเฉยๆไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรนะครับ X Series ส่วนไอ้ D-Max ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนท่อเป็นนี้นะครับ ทุกคันเลยเพราะท่อเดิมเป็นพลาสติกมันแตก ต้องเปลี่ยนเป็นสแตนเลสแล้วก็ฝาครอบมันใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่ารูมันเล็กกว่ากัน อันนี้ก็เหมือนกันฮะนี่อาการปกติของเขานะครับ เพราะว่าท่อค้ามันแตกง่าย ก็เปลี่ยนเป็นสแตนเลสขับยาวๆไม่ต้องกลัวนะครับ100,000ขอไป 209,000 บาทนะครับ โอนให้ต่อภาษีให้รีบมา รีบมาเลยนะครับ รถสวย ขับดี ตามแบบฉบับนิ่มตามแบบฉบับของ อีซูซุเลยนะครับ นิ่มเลย ต่างจังหวัดก็จะแก่ราคาแก่กว่านี้ประมาณ 20,000 ต่างจังหวัดก็จะมีประมาณ 23 24 นะครับ แต่กับแก้วยูสคาร์วันนี้วันที่ 18 ธันวา 209,000 บาทได้ X Series นะครับ ย้ำ X Series ตอนเป็นป้ายแดงแพงกว่าชาวบ้านตัวธรรมดาไป 8 9 หมื่นนะครับ อ่ะเรียนเชิญ แต่ถ้าไม่ชอบ X Series นะ มาเอาคันนี้ได้ปี 2010 นะครับ ต่างกัน 20,000 คันนี้ 18 9อ่ะบอกก่อน คลิปคันนี้มีเปิดดูในช่องได้นะครับ หรือไม่ชอบตัวสูงคันนี้ก็ 18 9 เท่าคันสีดำปี 2010 เหมือนกันอ่ะลองดูนะครับ มีคลิปแยกให้นะครับ